C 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 Le sserafim 날 이끌어 to victory. I'm a smarter baby smarter smarter baby smarter 하늘 보면 열까지 간파해서 돌파지. Wanna be a winner, wanna be a winner. 계획대로 될 까지 난 나비가 될 애송이. I'm a smarter baby.
เต้นพร้อมกันขนาดนี้ เพราะเรามาซ้อมเต้นที่ AIS Siam Dance Space ชั้น สอง ที่ AIS Siam นะคะ
โซนนี้พวกเราชอบสุดๆ เพราะว่าห้องสวย แถมแอร์ก็เย็น ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรากำลังซ้อมเต้นกันอยู่กลางสยาม ใครๆก็มาออกสเต็ปได้ แค่ใช้ AIS Point
เพียง สิบ point ต่อ ห้า คน เต้นได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมง
กว้างมากๆเลย จุคนได้ตั้ง ยี่สิบ คนแน่
แถมมีห้องแต่งตัวแล้วก็ล็อกเกอร์ไว้ให้เก็บของอีกด้วย AIS Siam เขาไม่ได้มีดีแค่ชั้นเดียวนะ ยังมีที่ที่น่าสนใจอีกเพียบ
ไปกันเลยดีกว่า Let's go ทานกาแฟอร่อยๆ ชื่อดังกันได้ที่ร้าน Bottomless at AIS Siam สามารถใช้ AIS Point หนึ่ง คะแนน แลกรับส่วนลด สี่สิบ บาท แล้วยังมี Experience Zone ที่มาพร้อมกับ Cloud พี ซี AIS Play และ PlayStation ให้นั่งเล่นกันอีกด้วย
สายคอนเทนต์ห้ามพลาด AIS Playhouse at AIS Siam ชั้น สาม จอหนังคมชัด มีทั้งวาไรตี้และอนิเมะสนุกๆ จาก Netflix WeTV Monomax iQIYI VIU แล้วก็อีกมากมายเลย เพียงแค่ใช้ หนึ่ง point ก็สามารถเข้าชมได้ หนึ่ง รอบ พร้อมมุมถ่ายรูปทำคอนเทนต์ปังๆ อีกด้วย
ชั้น สี่ AIS eSports Studio เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตเร็วแรงกว่าใคร พร้อมอุปกรณ์ระดับ High End
Yes! เพียงแค่ใช้ point จาก AIS ก็มีกิจกรรมสนุกๆ ให้เล่นแล้ว กับ AIS Siam ตึก สี่ ชั้นที่เน็ตเร็วแรงที่สุด
เพื่อนๆ ต้องมาลองกันให้ได้นะ